สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินขึ้นมาบนวัดไกรลาสที่หัวหินนะคะ ตรงนี้คือจุดชมวิวค่ะ สวยมาก ตัวนี้เห็นวิวได้ประมาณ 180 องศาค่ะ แล้วก็มีรูปปั้นพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ สวยเด่นตระการตาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดที่มองเห็นเขาตะเกียบ ตรงนั้นจะเป็นวัดเขาตะเกียบนะคะ ตรงนี้ค่ะ วัดเขาตะเกียบ ว้าว ดูวิวตรงนี้สิ สวยมาก ตัวนี้จะเป็นจุดชมวิวเห็นเมืองหัวหินทั้งเมืองเลยค่ะ เมืองที่ใกล้ใกล้ทะเลสวยมาก ว้าว วิวตรงนี้สวยมากค่ะ โอ้ ตัวนี้จะเป็นวิวภูเขา เราเดินมาชมวิวภูเขาตรงนี้กันค่ะ สวยมาก ค่ะ ว้าว Ooh, this way view beautiful. Wow.
We never went this one. Hey,
ฮะ
this one, we never went there. I want to go there.
Where?
That one. That's beautiful there.
โอ้ว้าว วิวตรงนี้สวยมาก เห็นวิวทั้งเมืองเลยตรงนี้ โอ้ เห็นวิวทะเลสวยมาก Where you go?
More beautiful.
More beautiful up there. Okay.
So beautiful here.
โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ไปดูวิวอีกหนึ่งจุด โอ้ ตรงนี้มีพระพุทธรูปด้วย โอ้ไม่เห็น ตรงนี้มืด โอ้โอ้วัดนี้เขาทำได้สวยมาก แต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือว่าเป็นช่วง low season โอ้ Where view?
Right here. Come up.
Go up?
Yeah. Go up. This is so high.
ว้าสูงอ่ะ ตรงนี้สูง High, very high here. โอ้โอ้อยู่นี่จะเป็นวิวข้างล่างนะคะข้างล่างสูงมาก โอ้ย
Two.
อ่าไม่เอา afraid อ่ะ
What afraid? Come here, hold my hand.
No, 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 no more, no more, stop.
Nama, nama, nama.
โอ้ไม่กล้าไปแล้วสูง ตัวนี้จะเป็นวิว สูงสุดของวัดเลยโอ้
Go back.
Why you coming here too high? โอ้ยไม่เอาแล้วลงไปดีกว่าสูงมาก เดี๋ยวตกลงไป โอเค ตอนนี้เราลงมาข้างล่างนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นไปที่จุดตรงนั้นนะคะ จุดที่สูงที่สุดตรงนั้นเลย โอ้ยแต่น่ากลัวมาก ตอนนี้เราเดินลงมา เราก็จะเห็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งนะคะ ตรงนี้
สวยมากๆ
พระพุทธรูปสวยตระการตาตรงนี้เลย มองเห็นวิวภูเขา โอ้ สวยมาก โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ ตอนนี้จะเป็นโบสถ์ของวัดนะคะ ที่เราเดินขึ้นมานี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโบสถ์เก่าแก่ของวัดเลยสวย
Right here.
ตัวนี้จะเป็นวิวภูเขา เราสามารถลงไปดูวิวตรงนี้ได้ จะเห็นวิวภูเขา มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ เราเดินลงไปดูวิวข้างล่างกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นวิวภูเขาค่ะ กลับมาดูโบสถ์ตรงนี้กัน โอ้ น่าจะเก่าแก่เหมือนกันนะโบสถ์ตรงนี้น่าจะหลาย อายุหลาย หลายหลายร้อยปีแล้วมั้งเนี่ย โอ้วิวที่วัดตรงนี้สวยมาก อ่ะ ตรงนี้เป็นวัดเขาตะเกียบ เหมือนเดิมภูเขาตรงนี้วัดเขาตะเกียบ โอ้เขาตกแต่งได้สวยมากเลยนะวัดเนี่ย สวยทุกที่เลย โอเค ตอนนี้เราก็ จะกำลังจะกลับกันแล้วค่ะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนค่ะ